โอเคนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่เกม Soulstice เราก็มา chapter สี่แล้วนะครับตอนนี้ อะไรไม่รู้ไรเงาไรเงาสักอย่างนั่นแหละ ลืมไปละ เราต้องเข้าใกล้ให้มากกว่านี้ หาทางไปหารอยแยก
Stay vigilant.
ลองตัวเอาไว้ มันไม่ง่ายแน่นอน
To get easier between there and here.
แน่นอน ว่ามันไม่ง่ายจะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอ๋อไม่ใช่ อืม เรามาปลดปล่อยนายละ เปลี่ยนเป็นหมัดจะชาร์จหนึ่ง one two three go shoot ข้าไม่เคยเห็นผลึกเติบโตขนาดนี้ ถ้ามันมีรากที่ทำให้เติบโตเราก็ต้องกำจัดมัน นั่นไง เราเห็นรากแล้ว แสดงว่าเราต้องกำจัด ผลึกที่แผ่ขยาย ผลึกที่แผ่ขยายจนกลายเป็นเศษผลึกใหญ่ มันมีรากที่เป็นแหล่งพลังงานจากผลึกขนาดเล็กที่เรียงแตกหน่อ เอ้ย ที่เรียกว่าหน่อ อ๋อ หากต้องการทำลายรากให้ทำลายหน่อทั้งหมดก่อน อย่าลืมใช้งาน banishment ในการโจมตีล่ะ โอเคครับ
The heart of it is solid, but these roots look brittle.
แกนมันแข็งแกร่งแต่รากนั้นดูบอบบาง
Focus on those first.
จัดการสิ่งนี้ก่อนแล้วกัน ลงมือเลย โอเคครับเฮ้ยไหนๆก็เอามันก่อนเลยด้วยกันนะ เนี่ย แตกเพียงไปละจะแล้วก็เรารู้นะว่ามันจะมา มันเป็นนี่อยู่แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะปึ๊บปึ๊บจะจะเราต้องเอาตัวข้างบนก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเฮ้ยจะโอ้โห ไม่เล่น จริงๆก็ไม่ได้นานนะแต่ทำไมมัน เดี๋ยวนะ เราต้องเอาตัวข้างบนนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาตัวข้างล่าง เพราะว่าตัวข้างบนมันน่ารำคาญแต่จริงๆข้างล่างมันก็น่ารำคาญไม่แพ้กันนะตอนเนี้ย ข้างล่างมันตี เดี๋ยวข้างล่างต้องใช้หมัดนะครับ หมดแล้วยังยังวะ โอเคหมดละ มา มันยังไง มันยังไง มันยังไงโอ๊ย มันยังไงโอ้โหตัดโอ้ย โอ้โห โอเคเสร็จหนึ่งตัวแล้วเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ดูมันชาร์จดิแล้วมันจะตียังไงวะเนี่ย เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย โหจะมาตายเพราะไอ้ตัวนี้นะ จริง ถ้ามัน อือหือแล้วมันก็ใช้ skill บ่อยนะใช้อีกละ อะไรอ่ะพ่อคุณได้ใช้ skill บ่อยขนาดนี้ เออ เธอคืออัศวินของข้า พี่สาวของข้า บอลไปดิ โอ้โห เกือบตาย สู้กับริ้วล้อเกือบตาย Management field อ๋อ มันต้องตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงไหนนะ ตรงนี้ โอเคได้ละ ต้องภาวนาให้ เรียกว่าอะไรต้องภาวนาให้กล่องมัน drop เลือดนะครับ อี พีที่แล้วเราก็คิดว่าทำไมกล่องมันถึงแบบ เออ อี พีที่แล้วเราคิดว่าทำไมเลือดเราถึงเพิ่มคือความจริงกล่องมัน drop นะครับ เรากำจัด กล่องพวกนี้มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะ drop เลือดได้ แต่ตอนนี้เนี่ยนะ เงียบเงียบ เราจะต้อง ต้องอะไรต้องหาทางก่อน โอ้โห มองมัน ถามจริง เวียนหัวตาย ไอเราก็เวียนหัวเก่งซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เมืองกว้างใหญ่ไพศาลและ และอะไร ไม่มีอะไรเลยนอกจากเศษซาก ถ้าหมนตีได้ไหมไม่ได้ เอาละ มีอะไรอีกครับ เราพร้อมทุกสถานการณ์แล้วจังหวะนี้ มามาให้หมด มันเป็นโซ่ โซ่ที่หย่อนลงมาจาก เดี๋ยวนะ นี่มันเป็น อ๋อ อยู่ตรงนั้นหนึ่งอันใช่ป่ะสองอัน แล้วก็ แล้วก็อะไรอีกวะ ทำไมมันถึง อ๋อ เป็นประตูทางไป
This won't work.
รีบพวกนี้ไม่ทำอาน ผลึกอัดกั้นไว้ อ๋อ โอเค เราก็ต้องทำลายผลึกก่อนใช่ป่ะ งั้นต้องหาคำตอบดู ได้เลย นี่แหละ อืม มีอะไรปะ ลองกดรีบเล่นดูไหม ไม่ทำงานจริงๆด้วยว่ะ ไม่ทำงานจริงๆด้วยอ่ะ อ้าว มันก็มาทางนี้นี่ โอ้โห เราก็หาตั้งนาน มันเราลืมไปเลยว่ามันต้องกด สวิตช์ที่อยู่ข้างในนะครับ ถ้าจะให้แบบรีบมันเลื่อนขึ้นมา ไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ โอเค ได้เลื่อนละ แล้ว แล้วรีบ แล้วแล้วที่กดรีบอ่ะ ที่กดรีบอ่ะ นี่กดได้ไหมเออ เหมือนตรงนี้จะกดได้นะครับ จำไม่ผิด ป่ะ ใช่ป่ะ เอาไม่ได้วะ แสดงว่าต้องลงไปข้างล่างอะดิ โอ้โห อยากให้เราลงไปก็ไม่บอก ลงมาละ มา ถ้าเราดูจากทรงนะ คือข้างล่างนี่จะต้องมีมอนแบบรอคอยเราแน่นอน มันเป็นอย่างนี้แหละตลอดเวลาที่ผ่านมา ผู้ผู้พิทักษ์ปกป้องเราด้วย โอ้โห ผู้พิทักษ์อะไรล่ะ ใครใครมันเล่นอยู่ตรงนี้ จะ เงียบเงียบ แล้วก็ตรงนี้อีก เรียบร้อย ทางไปเปิดออกแล้วนะครับ เอ๊ะแต่ดูเหมือนว่า มันจะ เดี๋ยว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  อ๋ออันนี้คือทางที่เรามาใช่ป่ะ แล้วก็อันนี้คือทางที่ไปยังลิฟต์ เอ้ยไม่น่าใช่ละ ทำไมทางมันแปลกๆชอบกล ทำไมทางมันแปลกๆชอบกล อ๋อนี่ไงโอ้โหเราก็ว่ามันไปยังไงโอเคมันแค่กระโดดขึ้นมาสอง เราก็คิดว่ามันน่าจะโดดไม่ถึงที่ไหนได้มันโดดถึงนะครับ ไอ้คนเมื่อกี้มันเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นก็คือ คืออะไร ก็คือ พื้นที่ไม่พอนะครับเรา ต้องย้ายไฟล์ออก เอ๋ย เดี๋ยวโอตัดไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปลุย มากำแพงเมือง โรงทหาร จะ ไม่รู้ว่าเราเก็บไปฟันตอนที่เลือดเราลดดีวะ เลือดเราลดแล้วก็ แต่ข้างหน้าก็น่าจะมีแหละเอาจริง แต่เราคาดว่าเราน่าจะได้เจอศัตรูใหม่ใช่ป่ะออกมาออกมาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหลบอยู่มุม เพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว รอยพวกนี้ นี่ไม่ใช่ฝีมือของผู้แปดเปื้อน ต้องเป็น slasher เอ้ย slasher แน่ slasher slasher นี่ไง จ้า จ้า จึบ จึบ อะไรเอ่ย ชึบ เอ๊ะทำไมมันถึงสู้กันนะ อ้าวถูกสิงเฉย ถูกสิงแล้ว อือ evolution อือมีเคียว แมว ผู้ถูกสิงเธอสามารถสิงสู่และทำลายร่างกายของผู้คน มันจะกัดกินวิญญาณเจ้าของร่างและเปลี่ยนให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าสยดสยองได้ผู้ถูกสิงเหล่านี้ไม่สะทกสะท้านต่อการโจมตีทั่วไปของไบอาร์ตนอกจากว่ารูทจะใช้ Banishment Field ในการช่วยเหลือ นี่ไงเราเพิ่งพูดไปใน อี พี ที่แล้วว่า ไอ้ผู้ ไอ้ field แดงมันต้องใช้เพราะว่าเราใช้ field สีน้ำเงินแล้วมันก็ต้องมี field แดงใช่ป่ะเป็นแบบ แต่แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเราอัพ เขาเรียกอะไรอัพโอ๊ย อัพไอ้ loose หมายความว่าเราถ้าเรายังสู้อยู่มันก็จะไม่นับนะครับเอ้ยมันก็จะโดนโลดลงไปเรื่อยๆเชะ นี่เนี่ย มาโอ้โหมุมกล้องแบบอลังการงานสร้าง เพราะคนดูต้องเวียนหัวจริงคนเล่นยังเวียนเลย เอ้า โอเคมา โอเคหนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้ตัว จะหลบไปไหนแล้วพ่อเออ มันยังจะหลบอยู่มันยังจะ หนีเรา นี่เป็นหนึ่งในผู้สิงสู่ที่อ่อนแอที่สุดผู้พิทักษ์จะปกป้องเราอ่อนแอที่สุด <laughs> เอาอะไรมาพูดว่าอ่อนแอวะเนี่ยเราตายไปหนึ่งรอบ เชื้ออะไรอีกทำไมเรา เหมือนเหมือนเขาจะโชว์ให้เราเห็นว่าเราต้องทำลายอะไรบ้างแบบนี้หรอ แม่เจ้าแล้วดูมัน อยู่ตรง นั้นสิ
Layton is here. I think I'd rather fight the possessed again.
เลตันอยู่ที่นี่ข้าอยากจะสู้กับอะไรวะ โอเคได้ละหนึ่ง แล้วก็โอ๊ย เราก็ว่าเราตกไปทำไมเพราะว่ามัน มันเป็นหลุมเอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเราก็คิดว่าเราโดดถูกนะทำไมถึงยังตกมาอีกก็คือมุมกล้องแบบ สุดยอดนะครับมุมกล้อง จะตกลงไปอีก เอาไม่ได้เหรอ
You think too much, Luke.
เอายังไม่ได้เหรอแล้วแล้วมันอยู่ตรงตรงตรงไหนอีก เจ้าอยู่ตรงไหนอีก ข้างบนนู่น แสดงว่าเออ อืมเกือบไปละ อ๋อมันมีทางไปตรงนี้เดี๋ยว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  เรา เรายังไม่ได้ ข้ายังไม่ได้ ลงข้างล่างดิโอ้โห อันนี้ได้แล้วปะ ได้แล้วโอเค แต่ไอ้รีบตัวนู้นเรายังไม่ได้นะครับแสดงว่าเดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างอีกรอบ แต่ตรงนี้เรามาเอาฟากนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปฟากนู้น ปึ๊บ โอเคได้ละหนึ่งฟาก แล้วก็ฟากนู้น ฟากนู้นมันต้อง โอ้โหอันนี้อีกละ ได้ได้ได้ชิวๆ โอเคได้แล้วหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวรอรู cooldown นะรูท cooldown แป๊บหนึ่ง แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมุมนี้จับได้มุมนี้ เรียบร้อยตรงนี้เคลียร์ละ เหลือข้างล่างอีก
These crystal formations do spread
พวกนี้เหมือน
infestation.
เหมือนโรคระบาดเหรอ
As long as I can shatter them, I'm good. Let's go.
โอ้ เดี๋ยวนะ ทำไมมีรีบตรงนี้ ชึบโอเค อ่ะ แล้วก็กูดาวแป๊บ แล้วก็ทำลายตรงนี้ เอ๊ะทำไมไม่ทำลาย
Oh no, it's happening.
เออทำไมไม่ทำลายวะเมื่อกี้ อืม
I'm fading away.
ข้ากำลังจะหายไป ไม่หรอกลูกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาละไม่หายไปหรอก นี่ไง ก็เราต้องไปเคลียร์ตรงนี้อีกนะครับ มันอยู่ตรงนี้อีกอัน นี่ไง เรียบร้อยตรงนี้ทำลายแล้วแล้วก็รีบตัวนี้ก็ใช้งานได้แล้ว
And we're done.
แสดงว่า เดี๋ยวทางนี้จะเปิดออก แต่เรามาทางนี้ก่อนจุ๊บๆ เรียบร้อยเคลียร์ละ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ไม่มีนะครับ ปึ๊บแล้วก็โยกคันโยกแงบ ไอ้ลิฟต์ลอยขึ้น จากนั้นเราก็จะไปยังห้องตรงนี้ได้นี่ไง ใช่ป่ะเอาไม่ใช่อีก ตรงไหนอ่ะ ห้องที่ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ ห้องที่ว่ามันอยู่ทางโน้นนะดี แต่เรามาทางนี้ได้นี่ ได้ใช่ป่ะ ได้ที่แปลว่า ไม่ได้ครับเราต้องไปเอาลิฟต์ตัวโน้นนะครับ ไป ขึ้นไป การใช้ชีวิตในเมืองที่แออัดแบบนี้มันเป็นยังไงกันนะ
Imagine living in A place like this is a feast for eyes.
ก็เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเหยื่อสำหรับการเทรดเทรด เทรดคืออะไร เรารอไม่ไหวที่จะ สู้กับพวกนายแล้ว มา เฮ้ยเมื่อกี้เราเหมือนใช้ ชาร์จเอาไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ การที่โจมตีแบบแทงเมื่อกี้ทำยังไงนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอะไรล่ะ ไม่ได้ใส่เอ้ยไม่ได้ใช้แล้ว จริงๆลงไปทีละตัวสองตัวก็ได้นะ ไม่ต้องแบบ โอ๊ย โอเค โอ๊ย หลบยากจัด มันมีหลายตัวเลยเราไม่รู้โฟกัสตัวไหน ตามแต่ที่เราสู้อยู่มันก็จะ ไม่ โอเคเห็นละ โอ้ย โอ้ย จะตาย โอ้ย อะไรวะเนี่ย อืมมันอยู่ไหนแล้วล่ะ
I'm not done yet.
เออ ถ้ามันอยู่นี่ถ้ามันอยู่แบบให้เราตีก็ว่าไปอย่าง ไปไหนก็ไม่รู้เออเลือดไม่เหลือละ เตรียมตัวละเตรียมตัวตายแล้วจังหวะนี้ ท่านพี่ข้าสัมผัสถึงออร่าไคเมล่าคนอื่นที่ข้าไม่เคยสัมผัสมาก่อน
One I have not felt before. So the reinforcements have arrived.
งั้นกำลังเสริมก็กำลังมาถึงแล้วสินะ
Ahead of us already.
พวกเขา ไม่รู้สิข้าไม่แน่ใจว่าไคเมล่าแน่หรือเปล่าข้าสัมผัสได้แค่ออร่าเดียวอ่ะ
What does that mean?
เพียงแต่
One chimera it can be.
ไม่ ไม่มีเงาไม่ใช่เพียงแต่ไคเมล่าเท่านั้นเขาอยู่ข้างบนนี้
Let's hurry then.
เขาอยู่ข้างบนนี้ เอาที่ว่ามัน เออช่างมันเถอะไม่เอาละ โอเคไป ในที่สุดก็มายังจุด save กำแพงเมืองบนทางเดิน เอ้ย นั่นมัน โดโนแวนเป็นหนึ่งในไคเมล่าที่แข็งแกร่งที่สุด เอาว่ะเรามีเพื่อนละ
The rumors are
ข่าวลือเป็นความจริง ความจริงที่ว่าคือเขาแข็งแกร่งหรือว่าไคเมล่า เออโชว์เทพไปหนึ่ง ถ้าไม่คิดว่าเขาจะต่อสู้แบบนั้นได้นะ อืม
Relying only on his prowess.
เขาใช้แค่ความสามารถอัศวินของเขาเท่านั้น อย่าบอกว่าเขาไม่มีผู้พิทักษ์ ก็เลยได้รับฉายานั้นมา
The Shadeless.
ผู้ไร้เงา อ๋อ
Why would he not
ก็คือ
the shade?
โดโนแวนที่ได้ฉายาผู้ไร้เงา เพราะว่าเขาไม่มีพูดนะครับ แบบเราที่เรามีรูใช่ป่ะ แต่โดโนแวนไม่มีอะไรเลย แบบใช้แค่อัศวินล้วนๆแต่ก็เป็นไคเมล่าที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นเราจะต้องโชว์เทพให้โดโนแวนเห็นแล้วว่าการที่เรามีพูดมันเมพขนาดไหน เราตีตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆให้โดโนแวนโดโนแวนนายเอาตัวใหญ่ไปนะ เราให้นาย ตัวเลขเราขอ โอ้ย มุมกล้อง ตีเนี่ย อืม เราจัดการ เราจัดการตัวเลขเองโดโนแวน นายจัดการตัวใหญ่ไปเลย เราเสียสละให้ นี่แหละไอ้ นายเอาตัวใหญ่ไปเลย โอ้แล้วตัวเลขมันเยอะจังวะ ถามจริง รู้สึกมันเยอะไปละ รู้สึกว่าโอ้โหแม่เจ้า ไอตัวนี้มาได้ไงเนี่ย โดโนแวนนายนายนายจัดการไปเลยไหมเราเราไม่เอาตัวนี้โอ้ย เราเราว่าเราไม่ไหวว่ะตัวเนี้ย นายจัดการไปเลยโดโนแวน เราสองตัวนี้เองนายเอาตัวนั้นไปเลย วู้ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไง นั่นไงนั่นไง โดโนแวนนายจะไหวไหมเนี่ยเอาจริง โอ้เออโอ้โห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 โอ้ย มันหมุนอะไรนักหนาวน่ะ เอาจริงถ้ามันไม่หมุนนะ โนเวนนายตายไหมเนี่ย เราไม่ช่วยนายนายไม่ตายแน่นะเออว่าเอาเรื่องวะชนะละ โนแวนแม่งลุยเดียว อ๋อ เอาจริงๆตัวใหญ่มันก็น่ารำคาญนะแต่ทำไมเลือดไม่ลงเลยวะ นายช่วยหายไปสักทีดิ อ่ะ ไป ไหนอีก โอ้เดี๋ยวนายนายจะเก่งกันไปละ แต่ทางนี้คือ เลือดจะหมดตัวอยู่แล้ว อันนี้คือชนะแล้วใช่ป่ะสโลเนี่ย แพลตินัมโดยการ เออมาโดโนแวนเราขอคุยกับนายหน่อย
Here you are.
เจ้านี่เอง
I didn't expect to see you here.
ไม่คิดเลยว่าข้าจะได้เจอเจ้าที่อิโอเดน
I'm Lute.
ลูข้ารู้นี่ไบอาพี่สาวของข้า
I know who you are.
ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นใคร
And
และ ข้าก็รู้ว่าเจ้าไม่พร้อม
I know that you're not up to the challenge that awaits you.
กับความท้าทายที่รออยู่
We didn't exactly volunteer for this mission, you know.
เราไม่ได้ อาสาสมัครมาทำ ภารกิจนี้เจ้าก็รู้นี่
I am well aware of it.
นั่นข้าก็ รู้แต่
But you are not just a lamb sent to the slaughter.
เจ้าไม่ใช่แค่ลูกแกะที่รอวันเชือด
You're no ordinary chimera,
เจ้าไม่ใช่ไคเมล่า ทั่วไปเหตุ
and that makes things much more complicated.
ผลต่างๆ มันเลยซับซ้อน
Care to explain?
อธิบายได้ไหม
As I said,
เหมือนที่ข้า บอก
I know who you are.
ข้ารู้ว่าเจ้าเป็น ใครข้ารู้ว่าเจ้าเป็นอะไรนะไบอา
What you are, Briar.
A corrupted?
หมายถึงผู้แปด เปื้อนเหรอ
You may as well say it plainly.
พูดตรงๆมาเลยก็ได้นะ
Sister,
ท่าน พี่
I don't think that Sir Donovan meant.
ไม่คิดว่าท่านโดโนแวนจะหมายถึง
And I know how burdensome gossip can become, believe me.
ข้ารู้ เรื่องซุบซิบนินทามันทำให้เจ้าหนักใจมากแค่ไหน
In your condition,
ตอนนี้มันหมายถึง
it implies that you both carry a great responsibility.
พวกเจ้าแบกรับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่หลวง
Is this about the tear in the sky?
หมหมายถึงรอยแยกบนท้องฟ้าเหรอ
Exactly.
ใช่
It drives the spawn of chaos to trespass into our world.
มัน ให้สิ่งที่ ก่อกำเนิดจาก ความโกลาหลทำลายโลกนี้
But it also calls to us chimeras.
แต่มันยังเรียก หาพวกเราที่เป็นไคเมราด้วย
And the call must be especially strong for you two.
และการเรียก นี้จะต้องแข็งแกร่งเป็นพิเศษสำหรับพวกเจ้า
You must be careful.
เจ้าต้องระมัดระวัง
You won't meet death,
เจ้าอาจจะไม่ตายแต่เจ้าจะข้ามขีดจำกัด
but transcendence. Losing yourself to the chaos coursing through you.
เจ้าจะถูกกลืนกลืนโดย ความโกลาหลที่ไหลผ่านเจ้า
So it's true.
งั้นมันก็จริงไม่ใช่แค่
Not just some sort of legend to scare the troops.
ตำนานที่มีไว้ข่มขวัญทหาร
For us chimeras,
สำหรับไคเม ราแบบเรา
it's a fate far worse than death itself.
มันเป็นชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตายซะอีก
Is that what happened to those who came before?
นั่นใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้มาก่อนเราไหม
Let us hope they simply passed away.
พวกเขาได้แต่หวังว่าข้าเราได้แต่หวังว่าพวกเขาจะตายไปแล้ว
Now, we should get back to the mission.
เราควรกลับมาคุยเรื่องภารกิจกัน
We need to clear the way ahead.
เราต้องกวาดล้าง
I suggest that we split up and cover
เส้นทางข้างหน้า แยกกันไปน่าจะครอบคลุมกว่า
For the rest of the reinforcements
กำลังเสริมที่เหลือจะมาใช่ไหม
The
กำลังเสริม ใช่แล้ว
reinforcements.
Agreed.
ได้เลย
We will meet again within the walls.
เราจะไปเจอกันที่ฟากฝั่งใน กำแพงขอให้ผู้นำทางชี้ทางเท่า
Torchbearer find your
ชี้แนะเจ้า
We will do our best.
ขอบคุณนะท่าน เราจะทำให้ดีที่สุด โอ้โห ไม่นะ เมื่อกี้เราคนเดียวเราเกือบตาย แต่ตอนนี้โดโนแวนบอกไปเลยไม่ช่วยละ โดโนแวน โดโนแวน โดโนแวนเรามาช่วย นายมาช่วยเราก่อน เราขอละ ถ้าไม่มีนาย เราเราเอาไปสู้เนี่ย อ้าว มองด้วยสายตาความเป็นห่วง ใช่หรือเปล่า เออ อย่าบอกนะว่าโดโนแวน โดโนแวนจะ ไม่ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ยัง ไม่ใช่ตอนนี้ อย่าบอกนะว่าโดโนแวนจะกลายเป็น ข้าต้องอดทน อดทนไว้ก่อนโดโนแวน เรียบร้อยนะครับดูโกโออน ผู้ไร้เงา เรียบร้อยได้บอลไปดิ โอเคทุกคน เอ๊ะทำไม อี พี นี้มันเร็วแปลกๆวะ เอ้ย chapter นี้ดิ ต้องเรียกว่า chapter ใช่ปะ ก็ chapter ผู้ไร้เงานะครับ chapter ที่สี่ เดี๋ยวเราจะไปยัง chapter ที่ห้า คือความตายจากฟากฟ้า แน่นอนว่ามันต้องมีตัวบินแน่นอนนะ ถ้าพูดมาขนาดนี้ ในที่สุดไบอาและลูก็มาถึงประตู อิลเดนศัตรูที่น่าเกรงขามเฝ้ามองและรอคอยอยู่ แต่ก่อนอื่นเรามา up skill ก่อนนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าศัตรูที่มาจากฟากฟ้ามันจะโจมตีด้วยแบบตอนแบบนี้หรือเปล่า แต่แต่ตรงนี้มันก็ดูเหมือนนกนะจริง มันอาจจะโจมตีด้วยแบบนี้ก็ได้ เราก็เอาไปก่อนหรอ มาเราเอาความช่ำชองดีกว่า โอเค ลุย หมด หมดของจริงอะ ร้านค้าก็ซื้ออะไรไม่ได้เพราะหมดเลยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึง อี พี นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้า อี พี หน้าคือ เอ้ย chapter หน้าก็คือความตายจากฟากฟ้านะครับ ส่วน chapter นี้เงาอะไรสักอย่างก็ขอบคุณทุกคนครับ ไปละ บ๊ายบาย